ขึ้นเว็บๆครับ คลิปนี้พระอาจารย์ชายมาดูงาน อาจารย์ชายงานนี้ง่ายไหม
โอ้ยากยากยากมากเลยครับงานนี้ยากเลยครับ
เฮ้ย
ยากยาก
มันไม่ใช่สไตล์ของพี่
ไม่
สไตล์ของอาจารย์ชายต้องง่าย
เพ ราะมันดูเลยยากจริงๆ
เอ๊ งานธนบุรีครับ โอ้
โอ้ยยังไม่ได้แนะนำตัวเลยสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานธนบุรีครับ
เขาวิ่งวนเลยบอก
เสียแสบนะครับผม เราก็ถ่ายแต่6ล้อครับวันนี้มาถ่าย10ล้อบ้าง10ล้อกับ พี่หลงนะ ผมต้องเรียกพี่หลงนะครับเพราะ ผมเกิดมา ผมรู้ภาษา ก็ได้เห็น โฆษณา เฉียนหลงนะ เฉียนหลงนะโฆษณารถรุ่นนี้นะครับ โฆษณากับไอ โรงโม่หิน อะไรก็ไม่รู้ อ่ะ เราเดินไปถ่ายใกล้ๆเลยครับ ตินอ่ะ
โอ้มาสุก ET 200 รถเจ็ด
เราก็เดินเข้าไปเลยครับ <laughs> เคาะบางทีหรือว่าอะไรอ่ะ
นี่เราตามอาจารย์นั่นนี่
โอ้อาจารย์บัว โอ้ ต้องได้ดันตูดนะครับ ได้ดันตูดออกนะครับเพราะ หลงอันนี้เป็นหลงอะไร หลงเทอร์โบหรือว่า หลง190เหยียบเลยโลเพ่เหยียบ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์สักหน่อย ใส่ฟันเจาะเลย ฮะ
ห้ามถ่ายคนขับ
ทำไม
สุพรรณลิขสิทธิ์
โอ้ยลิขสิทธิ์อะไรนักหนา ผมอยากขับอ่ะให้ผมขับได้ไหม
นะ
สวัสดีครับ
ผมอยากขับอ่ะ
โอ้จานใหญ่ด้วยนี่
เออ ปวดสมองเลย
ให้ผมขับอ่ะผมอยากขับ เดี๋ยวผมจะลืมวิชา ใช่
ถึงงานแล้วบอก
ยัง
ไปไหนอ่ะ
นี่มาตามทางตรงนี้
นี่ใหญ่เนาะ
กีใหญ่รุ่น7เป็นกีใหญ่ อันนี้มัน5ฟันเนาะถ้าไอ XCMG 6ป่ะ เนี่ยครับ
จ้างอะไรวะ
ไอตัวไหนมันตายหรือเปล่าทำไมถึงมันดังแง่ๆเนี่ย ต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งแหละ แคเรีย แปลว่าแคเรียมันจะเสียแล้วดังแงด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 เนี่ย
เขา ก็ไม่ได้ขุดลึกเลยจันชาย
ฮะ
ก็ไม่ได้ขุดลึกเลย
แค่นี้
ไม่ที่ทะโลมาก็ได้ขุดลึกไหม
สงสัยระดับนี้มั้งถ้าถึงเอาแค่นี้
ไม่ใช่หรอ ก็ไม่มีอะไรแค่นิดเดียวเอง โอ้วาดยิ่งแรงเลย
<laughs> ฟันปีศาจ
ปีศาจ
นี่ครับ พี่หลงครับพี่หลง ถอยมาลูกพี่ พี่ถอยมา FN 527 10 speed พี่หลง หลงเทอร์โบหรือเปล่าไม่ใช่ แปลว่าหลง190 190แรง ถ้าถอยแบบไหนก็ไม่เข้าใจนะครับ หรือว่า อาจารย์เขาชอบแบบเอียงๆ เขาไม่ชอบแบบตรงๆ ดินนี้ติดกระบะหน้าดูนะครับ เรามาดู10 ล้อกันบ้างครับวันนี้ มาดูทีมงานธนบุรีครับ ใส่ไปเลยโลเป้12 ตัก12 ตักก็ ไม่ได้ตักอุ้มนะครับ ตักแบบดินมันเหนียวนะ พอเราต้องตักเลี้ยงดินด้วย ไปฮึบปึ๊บปึ๊บเอาโอ้โห โอ้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับ สวัสดีครับ